เปิดตัวกับรถหล่อๆครับเสี่ยเลิฟ ที่เลิฟเกือบหล่อ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม มาดูหน่อยสิไปวิ่งงานนี่ เป็นยังไง เสี่ยเลิฟ มันใช้ดีไหมตัวนี้ ดีป่ะ
ไอ้
ดีกว่าพวกปั๊มสายป่ะ
ไหน
ดีกว่าปั๊มสายป่ะ
ดูดีฟ้าพูดถึงดูดูอะไร
มันแรงกว่าเนาะ สองสี่เนาะ
ได้หลังถนนก็ได้ โบก็ได้
เฟืองเท่าไหร่นะคันนี้
ครับ
เฟืองเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดสี่ศูนย์
สิบเอ็ดสี่ศูนย์ สิบเอ็ดสี่ศูนย์ เนินได้ล่องได้ แต่ต้องเครื่องแรงนะ
ได้
สิบเอ็ดสี่ศูนย์ถ้าไปใส่กับร้อยเจ็ดห้าไปไหม
ร้อยเจ็ดห้าตัวไหน
<laughs> ไอเจ็ด เอช โอ เจ็ด ซี อ่ะ
ดูน่าจะ
ไม่รอด
หลังถนนนี่เจียวอยู่แต่โบน่าจะตึงเลย
ในบอน่าจะไม่ได้เนาะ
ไว้คิดว่ามันจะตึงหน่อย
เครื่องใหญ่สิบเอ็ดสี่ศูนย์ก็ไปได้ครับ อันนี้ไปวิ่งงานมาจากบ้านเอ่อ ศาลาแถวแถวสังขะครับ ยังไม่มีอะไรเสียหายนะ โอ้ คันที่สอง อ่าเสร็จแล้วไหมไวมากเลย ฮะ สวัสดีครับเจ้าเขียว อย่า โอ้เลย ลายใหม่แล้วนี่
ตัวไหนยางอยู่ไหน
อันนี้เสี่ยแบงค์เป็นคนแรปนะครับบังแบงค์ โอ้ไวมากเลย วันที่ผมมาวันนั้นยังแค่แบบ เอ๊ะหรือไม่ใช่วะ นี่ทำสีมาจากไหน อันอันนี้ทำสีจากไหน ช่างรัฐเหรอ อ๋อผมก็ว่าอยู่ช่างรัฐช่างรัฐ อันมีไอ้กระดาษกาวขูดคาซีไหม ฮะ มีไหมโอเค อันนี้หนึ่งล้านป่ะ นี่หนึ่งล้านป่ะ หนึ่งล้านทวนนะทวนนะ
มีครับอันนี้ของแฟน
ทวนเลยป่ะ ทวนเลย ล้านทวนนะ หนึ่งล้านทวน ล้านทวนนะพี่น้อง อันนี้ก็รอเชื่อมให้เสร็จนะครับ ตอนนี้ช่างเมย์ก็ ไปธุระอีกแล้วนะครับ ใครที่ อยากได้ขากระจกเดิมๆที่นี่มีขายนะครับ นี่ครับ ขากระจกเสียนขายไม่แพงครับขายให้ถูกๆนะครับ ขากระจกเดิมเมกานะใครที่ ใครที่หาอยู่นะครับ มีขายนะครับ นี่ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่รถลูกค้านี่จะใส่ขาเลสให้นะครับ อันนี้ก็รอชุดแปลงมานะครับ หนึ่งล้านนะครับคันนี้ แต่ลายเนี่ยสวย สวยนะคันนี้ ลูกค้าได้ไปเลย คุ้มเลยครับ สีก็ช่างทัดนะครับคันนี้ช่างทัด ช่างทัดเอ็นช่างเป้ครับ เสียเลิฟ เสียเลิฟ เป็นไงงานนี้สู้เสียเลิฟได้ไหม
คือยังไง
เอา
สู้ยังไง
รอสู้รถเสียเลิฟไหม
สู้ใครจะว่ารถคนอื่นหรอก็ว่ารถตัวเองรอเลยเนาะ
ฮะ <laughs> เย้ ภายในเสร็จแล้วเหรอ
ยังครับ
อ๋อภายในยังไม่เสร็จนะ
ช่างเอียวเอารถพ่วงมาทำอีกแล้วผมว่าก็ได้เร่งสอง
นี่พ่อพาพ่อมาดู อันนี้ดาวเธอ วี ไอ พี คันนี้ก็ให้ฟังเสียงไปแล้วนะโหดอยู่ครับ อันนี้ได้ฟังกรวยไหม อะไร อันนี้บ้านฟังกรวยเอง ได้ฟังกรวยไหม
เลยนะ
เออ ตีกรวยด้วยเหรอ
แล้วเราเรา
ได้ตีกรวยไหมคันนี้
ตีตีอยู่
ฮะ อ๋อคอเดิมบอก
นี่คอเดิม
คอเดิม
ที่ที่เล่นเดิมเลย
อ๋อ
บางที
โอ้ เสียงโหดดี ตามตีน มาแล้วครับไข่เน่า ไปทักทายบางแบงหน่อย สวัสดีครับบางแบง <laughs> วันนี้ทำอะไรครับเนี่ย แรปไลน์เหรอวันนี้ โอ้ น่าจะแรปไลน์ครับเรา ถอยดีกว่า ถอยเพราะว่าเสียงเพลงครับ ช่างทัดก็ น่าจะไปแรปไลน์อยู่ ไปไปเพ้นอยู่ชลบุรีครับ ได้ยินข่าวมาแบบนั้น ยังไม่ได้ไปดู ช่างต้นเลยทำถึงไหนแล้วคันนี้ ไม่รู้แกได้ทำหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามให้ดูนะครับสำหรับ วี ไอ พี คันนี้ หุ้มหมดเลยมั้งนี่ เห็นเสียนนท์ว่าหุ้มหมดเลยครับเนี่ยพวกนี้ พื้นนี้ก็น่าจะปูหมดเลย
กินสังเคราะห์อ่ะ
โอ้เขาพูดเรื่องอะไรวัคซีนบอกเดี๋ยวต้องถามคุณหมอดู
อืม
คุณหมอคุณหมออะไรดีที่สุดนะ
แอคต้า
แอตตรา
แอคต้าซินิก้า
แอคตรา
แอตตรา
ใช่
ที่พ่อฉีดนั่นแหละแอตตรา
ไม่ไม่ใช่ไฟเซอร์ป่ะ
ไม่ไฟเซอร์มันเป็นวัคซีนสังเคราะห์อ่ะ
อ้าว
เออมา
ป้ากล้า
อืม
ถามมาหลายหมอแล้ว
ไวก้าต้องถามเสี่ยอันครับ
ถามมาหลายหมอแล้วนะ
โอ้
เออได้ฉีดแอตตราก็ดีเหมือนกันแหละ
แอตตรา
เออพ่อก็ฉีดแอตตราแหละ
บ่
อืม
กี่เข็ม
เข็มแรกอ่ะ เข็มสองนู้นเดือนกุมภาพันธ์
โอ้ เดี๋ยวไปถามเสี่ยเลิฟหน่อยครับว่า ประหยัดน้ำมันไหม วิ่งงานเนี่ยเติมน้ำมันเท่าไหร่
ได้งาน
เริ่ม ประหยัดน้ำมันไหม
ไหน
เนี่ย
โอระดุกดิกพันแปดคันนี้หมดพันสามพันสี่
อี
ดูดิแปดสี่ป่ะ
มันบอกว่า
ฮะ
เติมสองพันอ่ะหมดพันบอกดุกดิกหมดมันเท่าไหร่
แปดสี่ป่ะ
ปั๊มสาย เจ็ดเจ็ดดี มันหมด
ดี
ไหน
เจ็ดดีก็ร้อยเก้าห้าเลย
ใช่
ร้อยเก้าห้า
ปั๊มสาย
เอช โอ เจ็ด ดี
ก็ก็วิ่งกันเมื่อวานก็
ฮะ จริงนะ
นั่นแหละมันบอกว่าหมดน้ำมันเท่าไหร่พันแปดผมหมดราวพันสามพันสี่
เอ้าประหยัดกว่าดิ โอ
ไม่ถ้า
้
ไม่รู้เนอะแล้วแต่
แล้วแต่คนขับหรือเปล่า
ขับมั่งแต่รถนี่ขี่ช้าด้วยไง
อืม
ครับ
ช่างเขียวก็มีงานประจำอยู่ที่นี่สบายเลย
ฉีดวัคซีน
ฉีดยาคุมบ่
วัคซีนโควิดเหรอ นู่นอยู่นู่น
โอ้ประหยัดจริงเหรอ เจเลือกว่าประหยัดอยู่
เอาก็ที่ผมวิ่งเนาะที่ที่ที่โบไปนู่นเนาะไปเทดวงใจใช่ไหม
อ่า อ่า
เลยป้อมมาก็วนมาเข้าตรงบ้าน
อืม
นั่นแหละได้ได้
กี่เที่ยวอ่ะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เที่ยวหมด
ประมาณพันเอาตีไปพันสี่
พันสี่ อืม มันมันล่องแล้วเนาะ
ไปไล่แซงเขาทีละสามคันเนี่ย
งานล่อง
เซ็งทีละสาม
นี่
ไอ้รถ
สิบเอ็ดสี่ศูนย์เฟืองเร็วอยู่นะ
ไปแซงเจ้าถิ่นอีก
อะไร
สิบเอ็ดสี่ศูนย์
หมูตรงไหน
ช่างเคลื่อนที่
บ้านใคร
ตาเลยเนี่ยยางแต่ตามทางโทรตามเลย
ช่างเขียว
โทรตามเลยครับตา
เออ
ไปหมด
มาเลย
คำไหนนอนหนัน
อืม
ช่วงนี้รถอ้อยกินหมูเลย
โอ้เยอะ
กินรถอ้อยเลยช่วงนี้
ไหนตา
ฮะ
น้ำน้ำท่อมนะ
ช่วงนี้กินอ้อยเหรอ
กินไม่เป็นครับ
ช่วงนี้กินอ้อย
กินอ้อยครับ
มีอันมีหรอ
เป็นช้างไม่ใช่เป็นช้าง
ถามสี่อันแล้วก็ว่าไม่มีใบท่อม
ปังว่าเลยแบบเงี้ยเออ อ๋อโอ้มือไม้อ่อนครับมือไม้อ่อน รายได้ดีไหม
ครับ
เนี่ยได้วันเท่าไหร่
ก็ เมื่อวานเมื่อวานก็สี่พัน
อู้
หักน้ำมันหักอะไรหมดแล้ววันก่อนก็สี่พันกว่า
อู้
ได้ทุกวันครับ
ดีกว่ารถดำอีกดิ
ดีกว่ารถดำครับรถดำวิ่งเหลือวันละพันห้าเหลือพ่อพันห้า
ไม่ถึงไม่ถึง อู้ เปลี่ยนอาชีพดีกว่านะรถดำอ่ะ
ลูกน้องมันวิ่งน้ำมันบอกได้แต่ค่าน้ำมัน
เปลี่ยนมาทำเหมือนช่างเขียวดีกว่า
อย่างวันนี้ก็ได้แล้วสามพัน
วันนี้สามพัน
สองงานนี้วันนี้ครับ
สองงานสามพัน
เมื่อวานห้างาน
โอ้ยรถดำเขาวิ่งทั้งวันไม่เห็นได้อะไรเลย จริงนะรถดำเงินยากครับบางที ไปวิ่งก็อู้คิดเงินให้ช้าบางทีก็ไม่ได้ก็มี แต่อย่างนี้มันได้เนาะได้ชัวร์เลย รถดำไปวิ่งอู้
ได้
นี่พูดตามประสบการณ์เลยครับ สู้อาชีพนี้ไม่ได้หรอกรถดำอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะดูถูกอาชีพตัวเองนะครับ แต่ว่ามัน
โดนล้อครับ
ฮะ
โดนล้อทุกวันเลย
อ๋อโดนล้อ
นี่ก็โดน
อ๋อ เออให้เขาล้อเหอะดีแล้ว
นี่ก็ล้อ
เออ โดนล้อแต่ได้ตังค์เนาะ
โดนล้อได้แต่
เอออาชีพโดนล้อครับ <chuckles> แต่ว่าอาชีพนี้มันก็แบบ แล้วแต่ชอบอะเนาะ แล้วแต่ความชอบ ถ้าเจองานหมูก็หมู เจองานกระดูกก็โอ้ย รถพังรถอะไรอย่างงี้ ซ่อมอีก ไม่คุ้ม ภาคไหนที่ว่ารถดำได้เงินดีบ้างครับ ผมจะเอาไปวิ่งครับ <chuckles> โซนบ้านผมก็เที่ยวละร้อย ร้อยกว่าบาทนะครับ ปากบ่อก็สี่สิบบาท ห้าสิบบาท เนี่ย ภาคไหนครับได้เงินดีรถดินนะครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับ สวัสดีครับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ